เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เราไปดูใครเอ่ยทำอะไรนี่ค่ะ
โกยไปแล้วครับผม
ไม่รู้เขาทำอะไรนะคะ ผู้ชายคนนี้
ครับผม
สวัสดีค่ะอ้ายทำเฮ็ดหยัง
2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผมเราก็จะไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
โอ้ โอ้
เพราะว่าเรา
ผมพี่บอกเจ้าแล้ว
ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่กล้าทิ้งขว้างนะครับเราดูแลอย่างดีนะครับจนเลยวันที่
อืม ครับ
อันนี้มาวันที่16พฤศจิกามาเราถึงไม่เก็บไว้ทั่วได้เลยนะ แต่ตอนแรกๆยังไม่เลยวันที่16หรือเลยบ่าย
อืม
3-4 โมงนี่โอ้ย เก็บฮอดนะครับไม่ให้หลุดมือนะครับถ้าหายนี่โอ้ยเกิดมี เป็นปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับ
<laughs>
ครับถ้าภรรยาทำหายนี่เดือดร้อนไปถึงสามีนะครับ
อ๋อบอก <chuckles>
ถ้าสามีทำหายเดือดร้อนไปถึงภรรยา
อ๋อ
แต่ว่าพอเลยวันที่16 4 โมงแล้วโมงแล้วรถเห็นเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ
<chuckles>
ผมก็เลยไปเก็บเอามา เพราะว่า เขาทำอย่างดีนะกว่าเขาจะพิมพ์จะอะไรได้โอ้มันแม่นธรรมดานะครับ
อืม อืม
ก็มูลค่าหลายสิบล้านนะนี่อยู่นี่อันนี้ก็18
10 ล้าน
ล้าน18 ล้านโอ้ย24 ล้านก็มีพี่น้อง
24 ล้านเอา
ถ้าถือมานี่จะไปรู้จะไปรี่อยู่ไสเลยพี่น้องเลย
<chuckles>
ว่าต้องรีแจกเลย
ขออนุญาตเก็บไว้เป็นที่ระทึกก่อน
อาที่ระทึกคน <chuckles>
โอ้ยไฟลูกติดเลยพี่น้องบ้านนี้
ติดแล้ว
อ๋อนี่ใช้ประโยชน์ได้นี่
อ้ายไฟติดแล้วนี่ค่ะ
นี่เอาหวด
อืม
ครับผม
หนึ่งเข่าเดี๋ยวออย
โอ้เอาหวดมาอ่อยบอกโอ้แม่นเลยเนาะถูกต้องเลยนี่
อืม บ่ได้อ้าย
หนูอุตส่าห์ซื้อ
ฮะ
บ่ได้
มาใหม่เนี่ย
จะไปเฮ็ดจังนั้น <laughs> ดูลุงแนะนำ <chuckles>
เอา
อุตส่าห์ซื้อก้นแบบห่างๆมามันนึ่งข้าวสุกเร็วของลุงพันธุ์อ่ะนึ่งเป็น
อืม
เราไม่ชอบแบบก้นห่างนะเราชอบแบบก้นทีที
ชั่วโมงกับว่าสุก
อันนี้แว่นตา
มันหนึ่งนั่นสุก
ฮะ
เอามา20 บาทนี่ออยไฟ
ครับผม
แว่นตาที่เจ้าใส่ออยไฟ
โอ้ยัง
<chuckles>
โอ้
อ้าวโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ตาย
<chuckles>
โอ้ยต่ำตาเจ้าของ
โอ๊ยอ้ายเป็นหยังเป็นหยัง
เอาล่ะเจ้าก็ได้เนาะโอ้ยเนาะ
พี่ไทยบ้านนอก
ครับ
<chuckles>
ถ้าถูกลอตเตอรี่10 ล้านจะไปทำอะไร
10 ล้านมาครับ
<chuckles> อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานนะคะ FC ทุกคน
คือโดยลักษณะของ ในความคิดของผมนะถ้าถูก10
นะ
ล้านเนี่ยผมคิดว่า
อืม
คือแค่ตัวเราเองนี่จากนี่ไป คนเราก็ไม่น่าจะเกิน80เนาะแต่มันอาจจะมีการเลี้ยงดูเลี้ยงอะไรเนี่ย ก็เหลือเก็บไว้ส่วนตัวเนี่ยประมาณสัก3 ล้านนี่ก็น่าจะเพียงพอ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ไป คือเกี่ยวกับเพื่อตัวเองส่วนหนึ่งก็คือญาติพี่น้องแล้วก็สังคม
อืม
นะครับให้โอกาสหรือว่าอาจจะเป็นเงินกองทุนอะไรต่างๆประมาณนั้นแล้วก็ทำบุญ นะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรคือ ในความคิดคือถ้าเป็นการลงทุนก็เป็นการลงทุนแบบที่ทางการเกษตรนะ หรือว่าอาจจะเป็นปลูกต้นไม้
อืม
หรือว่าอาจจะที่อะไรคือทำครั้งเดียวแล้วให้มันยาวไปเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเราคงไม่มีแรงกายแรงอันนั้นที่จะไปทำตอนเราอายุมากขึ้น
อืม
นะครับ หรืออาจจะเป็นการปลูกไม้มีค่าแบบนี้นะ
มาแล้วค่ะ
หรืออาจจะมีที่
เสือมาแล้ว <chuckles>
สักที่ประมาณ
เสือมาแล้วนะคะ
แบบนั้น นะครับ ก็เพื่อส่วนตัวบ้าง
นี่นะคะผู้ช่วย <chuckles>
แล้วก็ญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อสังคมส่วนรวมที่ช่วยได้
ผู้ช่วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
ก็ประมาณนั้นครับ อันนี้คือ
ครับ
อืม
คร่าวๆเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าถูกจริง ๆ ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะพี่
เออ
ก็ต้องได้วางแผนดีๆนะ
อ้าย
ถ้าถูกจริง
ถ้าอ้ายถูกอ้ายจะลืมน้องบ่
คือตอนนี้ยังไม่ถูกก็ลืมแล้ว
ๆถ้าถูก
นะ
จะแต่งเมียไหม
โอ้ขอคือโดยลักษณะส่วนตัวนะคือขออยู่แบบนี้ดีกว่า
เหรอทำไมต้องทำหน้าสิ่ง
คือเรา
ทำไมจริงจังจังเลยอ่ะ
คิ้วติดกันเลยอ่ะคิ้ว
จริงจังจังเลย
ฮะทำไมคิ้วติดกันจังเลยทำไม
ติดกันเลยอ่ะ
คือมันเป็นลักษณะแบบว่า เราอยู่คนเดียวเราก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ไม่
อืม
อ๋อ
อยากมีลูกมีเมียมีครอบครัวอะไรไปอีก
อืม
คือ
อืม
เอ้า
เราผ่านมา
นะคะ
มอง
แบบนั้น
นะคะ
ตาหน่อยสิ
มากพอแล้ว
เวลาพูดคำนี้ก็มองตาหน่อยสิ
นะครับผม ครับผมคือ
มองตาหน่อย
มันควันไฟเข้าตัวเข้าตา ก็ประมาณนั้น
อ้ายมองตาน้องหน่อย อ้ายมองตาน้องก่อน
ฮะ มองก็มองได้มองทุกคนเราก็รักทุกคนรักพี่รักน้องรัก
โอ้โห
พี่น้อง YouTube เราก็มีแต่คนน่ารักเลย
อืมค่ะ
เออ
แต่อาจจะมีบางคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
อ๋อ
ก็เป็นบางคนนะ
ไปเนาะไปเนาะ
แต่ว่าเราก็ต้อง
ทักไปหลายก็มู่วะเนี่ย
ฮะ
ก็รักทุกคนครับ
ค่ะ
เรามีน้
อุ๊ยโอเคโอเค
บ่มีหน่อยบ่มีหลายบ่
มาแล้วมาแล้ว
ำใจรักทุกคน
โอเคค่ะก็ขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกนะคะก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะเดี๋ยวไปเทปูนก่อน
ยัง
ไปแล้ว
นะสวัสดี